เจ้าเฮ็ดเถียงนา ยายก็เลยทั้งใด มันทั้งใดแนมงัว แล้วจากนี้ยายก็สิได้ลงทงนาพุ่นละ ก็ได้เร่งตีเข่าให้มันแล้ว พุ่นละแข็งแรงได้ยาย <laughs> ธรรมดาเด้ว่าเราฟิตลำลังอยู่ นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ตีใช่ไหม ผู้หญิงก็ตีจังซี่ล่ะ ที่สมือนี่ท่านสมัยเนี่ย เอารถสีได้ที่แรกระดับมาเลยระดับหนึ่งกับรถสีได้เขา เกี่ยวมือคือเขานั่นล่ะเอารถสี นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ตีใช่ไหม ผู้หญิงก็ แล้วก็เอาเหล็กซี่ซี่เห็ดแจกมัด แล้วได้ตีอยู่สิล่ะ บอกแล้วอนุรักษ์ไว้อยู่5 ปีรุ่นได้ตีอีกเขามันบ่หลายเนาะ บานนี้ก็มารถเคี้ยวบาน พ่อน ตีเขาก็ พอใหญ่เราเห็ดออกไหม ของเก่าบ่ละ ไม่ได้ทิมไปใส่ นี่สิเลยจ้า วิธีบ้านนอกบ้านนาเฮาตีเขานี่แบบผู้ดองเกิดขึ้นมากก็เห็นพัก พักให้พ่อใหญ่มา พ่อใหญ่มายามมาแรง พ่อใหญ่มาตีตื้มก็แล้วดอกเลี้ยอยู่นี่กองบ่ใหญ่ปานใดดอก ค้อนตีเอา ที่นี่อีสานบ้านเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขา ใส่เคี้ยวมือใช่เราก็เคยเฮ็ดมาเราเฮ็ดเวียก นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ตีใช่ไหม ผู้หญิงกับแลน้ำกลนว่าเราเลยแข็งแรง จ้าขอบคุณที่รับชมไปเจอกันอีกคลิปหน้า สวัสดีจ้า บานนี้ก็มารถเคี้ยวบาน พ่อน ตีเขาก็ พ่อใหญ่เราเฮ็ดเอาไหม ของเก่าบ่ละ บานนี้ก็มารถเคี้ยวบาน พ่อน ตีเขาก็ พ่อใหญ่เราเฮ็ดเอาไหม ของเก่าบ่ละ เจ้าเฮ็ดเถียงนา ยายก็เลยทั้งใด มันทั้งใดแนมงัว แล้วจากนี้ยายก็สิได้ลงทงนาถ้ามันปูแล้วมันโดนทักหลายบ่ได้ใส่งานได้เกียร์หลาย เพราะงั้นเราตัดใหม่อยู่นี่แหละเห็ดพวกมี คน งัวกินแล้วที่มันเนียนงัวกินยำมุนๆก็เสียไปปลูกผัก ปลูกพริกมะเขือ เฮ็ดงานเราไปเฮ็ดเถียงนาซอยพี่น้องกัน เขาเจ้ามาเอิ้นไปเฮ็ดเถียงนาซอย ซอยกันละไม่ได้พี่น้องกันเยอะรอบแอมนี่ คนบ่ได้อันนั้นไม่ นี่ก็เอาค้อนนี่แหละ นี่สิละจ้าวิธีบ้านนอกเขาแบบนี้แหละมาแต่พอแต่แม่ผ้าเฮ็ดมา แล้วก็เอาเหล็กซี่ซี่เห็ดเสียกมัด แล้วได้ตีอยู่สิละ บอกแล้วอนุรักษ์ไว้อยู่5 ปีรุ่นได้ตีอีกเขามันบ่หลายเนาะ เจ้าเฮ็ดเพียงหน้า ได้ก็เลยทั้งใด มันทั้งใดแนมงัว แล้วจากนี้ยายก็จะได้ลงทงหน้าวันนี้เปลี่ยนตัว ก็ยายไปเฮ็ดงาน เลยพากันมาตีกับยายเปลี่ยนที่กันตีกันนี่แหละ ถ้าจะตียกน้อยๆสองคนเนี่ยก็จะตียกสี่ละ ที่สมือนี่ท่านสมัยเนี่ย เอารถสีได้ที่แรกระดับมาเลยระดับหนึ่งกับรถสีได้เขา เกี่ยวมือคือเขานั่นละเอารถสีมีประสบการณ์ได้60 ปีแล้วได้นั่น ไปกินเงินเดือนแล้วได้นั่น <laughs> ยังเฮ็ดเวียกได้เสย เราออกกำลังอยู่ว่าเศร้าความประเดนั่นไม่ นี่ก็เอาค้อนนี่แหละ นี่สิละจ้าวิธีบ้านนอกเขาแบบนี้แหละมาแต่พอแต่แม่ผ้าเห็ดมาตีได้อยู่ ยายก็แข็งแรงเด้พูดน้อยๆก็แก่นนี่น่ะนะ พักยกกันเปลี่ยนที่กันกับยาย พละยกน้อยๆ พละ ก็ได้เร่งตีเข่าให้มันแล้ว พละแข็งแรงได้ยาย <laughs> ธรรมดาเดียวว่าเราฟิตลำลังอยู่ ค้อนตีเอา ที่นี่อีสานบ้านเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขา ใส่เคียวมือ ยายเราก็เคยเฮ็ดมาเราเฮ็ดเวียก ค้อนตีเอา ที่นี่อีสานบ้านเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขา ใส่เคียวมือ ยายเราก็เคยเฮ็ดมาเราเฮ็ดเวียก ค้อนตีเอา ที่นี่อีสานบ้านเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขา ใส่เคียวมือ ยายเราก็เคยเฮ็ดมาเราเฮ็ดเวียก ถ้าแม่ผู้ดองบ่หลายหน้าโคกน้องหน้าน่ะมีเขาให้นึงอยู่หัน ก็เลยเอานั่น ค้อนก็สิได้เก็บไว้ เสียดายปีหน้ามันก็บ่ได้นั่นไม่ นี่ก็เอาค้อนนี่แหละ นี่สิละจ้าวิธีบ้านนอกเขาแบบนี้แหละมาแต่พอแต่แม่ผ้าเห็ดมาแย่งกันให้งัวกินบ่เด้ ที่มันมวนๆกับแม่ปูดองก็เสียไปปกพักแล้วน้ำกลนงัวแล้วเลยแข็งแรง จ้าขอบคุณที่รับชมไปเจอกันอีกคลิปหน้า สวัสดีจ้า นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า ว่ามันก็โลนเลี้ยวอยู่ตีใช่ไหม ผู้ยิ่งกับ ถ้าแม่ปูดองบ่หลายหน้าโคกน้องหน้าน่ะมีเขาให้นึงอยู่หัน ก็เลยเอานั่น ค้อนก็จะได้เก็บไว้ เสียดายปีหน้าหมดละ ก็ได้เร่งตีเข่าให้มันแล้ว หมดละแข็งแรงได้ใหญ่ <laughs> ธรรมดาเดียวว่าเราฟิตลำลังอยู่ปะเศร้าแลน้ำกลนงัว ได้ตีเขาก็แข็งแรงด้วยกัน แต่ว่าเขามันกรอบ มันก็เลยโลนง่าย พูดนะ ถ้าแม่ปูดองบ่หลายนะโคกหนองนาน่ะมีเขาให้นึงอยู่หัน ก็เลยได้เอานั่น ค้อนก็สิได้เก็บไว้ เสียดายปีหน้าเนาะ บ่ได้ถิ่มไปใส่ นี่สิเลยจ้า วิธีบ้านนอกบ้านนาเฮาตีเขานี่แบบปูดองเกิดขึ้นมาก็เห็น ค้อนตีเอา ที่นี่อีสานบ้านเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขา ใส่เคี่ยวมือใช่เราก็เคยเฮ็ดมาเราเฮ็ดเวียก นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ตีใช่ไหม ผู้หญิงก็แจ้งกันให้งัวกินบ่เด้ ที่มันมุนๆกับแม่ปูดองก็เสียไปปกผักมันฟูแล้วมันโดนผักหลายบ่ได้ใส่งานได้เสียหลาย เพราะงั้นเราตัดใหม่อยู่ นี่แหละเฮ็ดมื้อนี้เปลี่ยนตัว พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน เลยพากันมาตีกับยายเปลี่ยนที่กันตีกันนี่แหละ ถ้าจะตียกน้อยๆสองคนเนี่ยก็จะตีจังซี่ล่ะ ที่ซุมื้อนี่ทันสมัยเนี่ย เอารถสีได้ที่แรกระดับมาเลยระดับหนึ่งกับรถสีได้เขา เกี่ยวมือคือเขานั่นล่ะเอารถสี แล้วก็เอาเหล็กซี่ซี่เห็ดเสียกมัด แล้วไปตีจังซี่ล่ะ บอกแล้วอนุรักษ์ไว้อยู่5 ปีรุ่นได้ตีอีกเขามันบ่หลายเนาะเศร้าแลน้ำกลนงัว <laughs> ได้ตีเขาก็แข็งแรงด้วยกัน แต่ว่าเขามันกรอบ มันก็เลยโลนง่าย พูดนะ นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ตีใช่ไหม ผู้หญิงก็ ไม่ได้ถิ่มไปใส่ นี่สิเลยจ้า วิธีบ้านนอกบ้านนาเฮาตีเขานี่แบบผู้ดองเกิดขึ้นมาก็เห็น ไม่ได้ถิ่มไปใส่ นี่สิเลยจ้า วิธีบ้านนอกบ้านนาเฮาตีเขานี่แบบผู้ดองเกิดขึ้นมาก็เฮ็ดงานเราไปเฮ็ดเถียงนาซอยพี่น้องกัน เขาเจ้ามาเอิ้นไปเฮ็ดเถียงนาซอย ซอยกันละไม่ได้พี่น้องกันเยอะล้อแม่นนี่ พวกมี คน งัวกินแล้วที่มันเนียนงัวกินยำมนๆก็เสียไปปลูกผัก ปลูกบักพริกบักเขือ มื้อนี้เปลี่ยนตัว พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน เลยพากันมาตีกับยายเปลี่ยนที่กันตีกันนี่แหละ ถ้าจะตียกน้อยๆสองคนเนี่ยก็จะตีจังซี่ล่ะ ที่ซุมื้อนี่ทันสมัยเนี่ย เอารถสีได้ที่แรกระดับมาเลยระดับหนึ่งกับรถสีได้เขา เกี่ยวมือคือเขานั่นล่ะเอารถสีเศร้าแลน้ำกลนงัว แล้วตีเขาก็แข็งแรงคือกัน แต่ว่าเขามันกรอบ มันก็เลยโลนง่าย พุ้นนะ บาดนี้ก็มารถเกี่ยวบาดนี้ ค้อนตีเขาก็ พ่อใหญ่เราเฮ็ดเอาไหม ของเก่าบ่รักคนบ่ได้อันนั้นไหม ทีนี้ก็เอาค้อนนี่แหละ นี่สิละจ้า วิธีบ้านนอกเฮาแบบนี้แหละ มาแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา แล้วก็เอาเหล็กซี่ซี่เฮ็ดเสียกมัด แล้วเลยตีจังซี่แหละ บอกแล้วอนุรักษ์ไว้อยู่ 5 ปีรุ่นได้ตีอีก เขามันบ่หลายเนาะ ตีได้อยู่ ยายก็แข็งแรงเด้ ผู้น้อยๆก็แก่นเด้น่ะนะ พักยกกันเปลี่ยนที่กันกับยาย ผู้ละยกน้อยๆ ตีจังซี่ล่ะ นี่ซุมื้อนี่ทันสมัยเนี่ย เอารถสีได้ ที่แรกระดับมาเลยระดับหนึ่งกับรถสีได้เขา เกี่ยวมือคือเขานั่นล่ะ เอารถสี เราเจ้ากี้ก็เกี่ยว เราเฮ็ดนาท่งใหญ่พุ้นแหล้ว บ่เคยได้ตีได้อยู่ ยายก็แข็งแรงเด้ ผู้น้อยๆก็แก่นเด้น่ะนะ พักยกกันเปลี่ยนที่กันกับยาย ผู้ละยกน้อยๆ ถ้าแม่ผู้ดองบ่หลายนะ โคกหนองนาน่ะ มีเขาไฮ่หนึ่งอยู่หั่น ก็เลยได้เอานั่น ค้อนก็สิได้เก็บไว้ เสียดายปีหน้าเนาะ นี่ ข้าวเจ้ามะลิจ้า เพราะว่ามันก็โลนเร็วอยู่ ตีใส่ไม้ ผู้หญิงก็ แล้วก็เอาเหล็กซี่ซี่เฮ็ดเสียกมัด แล้วเลยตีจังซี่แหละ บอกแล้วอนุรักษ์ไว้อยู่ 5 ปีรุ่นได้ตีอีก เขามันบ่หลายเนาะ แต่น้ำกรด